จะรู้ว่าลูกๆของเฮาเรียนโรงเรียนใดในแคนาดาได้ค่ะ ลูกอ่านหนังสือออกค่ะสำหรับน้องออนเซนนะคะท่านผู้ชมคะอยู่ป.1เรียนไปเทอมหนึ่งสำเนียงภาษาอังกฤษนี่คือเป๊ะอีสวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนนะคะ คลิปนี้แม่พิงสิเล่าถึงโรงเรียนของลูกๆของแม่พิงเองนะคะ ที่เฮาย้ายมาอยู่รัฐออนทาริโอประเทศแคนาดาค่ะ สิ่งแรกเลยแม่พิงก็อยากจะบอกว่าเฮาจะต้องมีที่อยู่ในแคนาดาก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่าลูกๆของเฮาเรียนโรงเรียนใดในแคนาดาได้ค่ะ เมื่อเฮาได้ที่อยู่แล้วนะคะเฮาก็ไปติดต่อศูนย์ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นศูนย์นี่เนาะใกล้บ้านแม่พิงนะคะ เราก็เตรียมเอกสารของลูกๆทั้งหมดนะคะ ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะท่านผู้ชมคะย้ำว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษและทุกอย่างต้องเตรียมมาให้หมดนะคะ เอกสารสำหรับลูกๆค่ะ อยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาใจดีค่ะท่านผู้ชมคะให้คำแนะนำต่างๆ มากมายค่ะท่านผู้ชมคะและก็จะได้รู้ว่าลูกๆของเราได้เรียนโรงเรียนไหนนะคะ เย่ในที่สุดนะคะ นี่ก็คือเป็นโรงเรียนของลูกๆของแม่พิงที่เรียนอยู่นะคะ ท่านผู้ชมคะแม่พิงกระทายมาจากในรถนะคะท่านผู้ชมคะบอกกล้าไปทายข้างหน้านะคะย่านเขาเจ้าว่าให้ค่ะท่านผู้ชมคะแม่พิงก็ถ่ายในรถนะคะ นี่เป็นวันแรกที่มาส่งลูกๆค่ะท่านผู้ชมคะส่งลูกๆไปรับไปส่งเองนะคะ ในวันแรกค่ะ จากนั้นนะคะท่านประธานกับแม่พิงกับเขาไปติดต่อคุณครูค่ะท่านผู้ชมคะคุณครูก็สิให้รายละเอียดต่างๆมานะคะ เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับรถรับส่งนะคะ โรงเรียนที่ลูกๆแม่พิงเรียนอยู่กับเป็นโรงเรียนแบบ Public School นะคะท่านผู้ชมคะโรงเรียนแห่งนี้นะคะ จะมีตั้งแต่อนุบาล แล้วก็ประถม แล้วก็มัธยมต้นค่ะท่านผู้ชมคะเว้าซื่อๆก็คือว่าสั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2ป.1ฮอดป.6 ม.1ฮอดม.3ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนอื่นนะคะแม่พิงสิให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกชายคนโตเนาะแม่พิงมีลูก2คนนะคะ คือคนโตแล้วก็คนเล็กค่ะ คนโตก็คือพี่เบบปุนะคะ พี่เบบปุอายุ 9 ขวบ จบจากไทยเป็นโรงเรียนอินเตอร์ค่ะก็เทียบเท่ากับป.3 เมื่อมาอยู่แคนาดาก็ขึ้นป.4 แม่พิงอยากจะบอกว่าพี่เบบปุไปโรงเรียนมื้อแรกคุณครูก็ให้เรียนกับเพื่อนๆเลยค่ะบ่ต้องห่วงเลยค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากนั้น2-3มื้อนะคะก็สิมีการ test ภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ แม่พิงก็ได้ถามว่าข้อสอบยากบ่ลูกข้อสอบ test จากคุณครูพี่เบปูก็ตอบว่าข้อสอบบ่ยากเลยครับแม่ผมทำได้ทุกข้อเลยว่าซั่นดังนั้นแม่พิงก็อยากจะบอกว่า ครอบครัวใดที่ย้ายมานะคะบ่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องภาษาของลูกๆหรือของเด็กๆนะคะ เพราะว่าถ้าลูกเฮาบ่ได้ภาษาอังกฤษอีหลีอีหลอนะคะ ทางโรงเรียนเขาก็สิมีการปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษให้ค่ะ ดังนั้นบ่ต้องกังวลค่ะท่านผู้ชมคะ ภาษาบ่ได้ยากปานใดค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ แม่พิงอยากจะบอกว่าถ้าเด็กๆคนไหนได้มาเรียนในรัฐออนทาริโอนะคะ เขาสิมีหลักสูตรภาษาฝรั่งเศสให้เรียนนำค่ะท่านผู้ชมคะโชคดีบ่ค่ะ บัดนี้สิขอเล่าข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวคนเล็กนะคะชื่อว่าน้องออนเส้นค่ะท่านผู้ชมค่ะน้องออนเส้นจบอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 2 มาจากโรงเรียนจากไทยเป็นโรงเรียน bilingual โรงเรียน 2 ภาษาค่ะท่านผู้ชมคะจริงๆน้องออนเส้นจะต้องเรียนให้มันจบ K3 เนาะก็คืออนุบาล 3 ค่ะท่านผู้ชมคะแต่พอย้ายมาอยู่แคนาดานะคะน้องออนเส้นเกิดภายในปีพอดีค่ะ ก็คือเกิดเดือนธันวานะคะ เขาก็เลยให้ขึ้นเป็นป.1 ก็คือเกรด 1 ของแคนาดาค่ะท่านผู้ชมคะน้องออนเส้นบ่มีการ test ภาษาอังกฤษใดๆนะคะ เรียนกับเพื่อนๆได้เลยค่ะบ่มีปัญหาใดๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะถามว่าการบ้านมีบ่เวลากลับจากโรงเรียน จะตอบได้เลยค่ะว่าบ่มีการบ้านเลยนะคะ นอกจากสิเอาหนังสือนิทานกลับมาอ่านที่บ้านเองค่ะ ส่วนหนังสือเกี่ยวกับการเรียนทั้งหมดนะคะบ่มีกลับมาบ้านจักเล่มค่ะท่านผู้ชมคะเรียนก็คือเรียนที่โรงเรียนนั่นแหละค่ะกลับมาบ้านก็มีแต่กระเป๋าเปล่าๆค่ะท่านผู้ชมคะไปเรียนเทอมแรกนะคะ ตอบได้เลยค่ะว่าแม่พิงเกิดคำถามต่างๆมากมายเลย คืองงอีหลีค่ะท่านผู้ชมคะมันไปโรงเรียนหรือมันไปหยังนี่เนาะมันสิได้บ่เนาะหนังสือนี่ ก็คือว่าแม่พิงนี่หนักใจมากๆเลยค่ะ เป็นกังวลไปทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะท่านผู้ชมคะพอเรียนไปได้เทอมหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะมีใบเกรดออกมาแล้วก็สังเกตลูกๆนำนะคะว่าลูกๆสิได้บ่น้อหนังสือนี่ สรุปแล้วคุณพระ พุทโธธัมโมสังโฆค่ะท่านผู้ชมคะ ลูกอ่านหนังสือออกค่ะสำหรับน้องออนเส้นนะคะท่านผู้ชมคะอยู่ป.1เรียนไปเทอมหนึ่งสำเนียงภาษาอังกฤษนี่คือเป๊ะอีหลีค่ะ และส่วนพี่เบปปุนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเรียนเกือบเก่งที่สุดอยู่ใน top 5 ในห้องเลยค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้คือแบบแม่พิง Amazing มากเลย โดยเฉพาะวิชาเลขนะคะท่านผู้ชมคะวิชาเลขก็คือคณิตศาสตร์ พระเจ้า Excellent เกรด A บวกค่ะท่านผู้ชมคะเอาไปเลยค่ะอันนี้ก็สำหรับพี่เบบปุนะคะท่านผู้ชม แม่พิงอยากจะบอกว่าภายในเทอมนั้นนะคะ ได้ไปโรงเรียนพบปะคุณครูอยู่ประมาณ3เทื่อค่ะท่านผู้ชมคะถ้าผู้ปกครองท่านใดนะคะ หรือว่าเฮานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะพ่อแม่ มีคำถามอยากจะถามคุณครูอีหยังแน่ สามารถถามได้เลยค่ะท่านผู้ชมคะ คุณครูตอบได้เบิดค่ะ และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคะ คุณครูใส่ใจกับเด็กนักเรียนในห้องทุกคนค่ะท่านผู้ชม รู้ไปเบิดว่าลูกเฮาเรียนเก่งอีหยังแน่ มักเฮ็ดมักเว้าอีหยังแน่ คุณครูสิมีเป็นแฟ้มให้เบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชม และคุณครูก็จะให้ลูกเรานั่นล่ะค่ะ ลูกเฮานั่นล่ะค่ะ อธิบายให้เฮาฟังนะคะ แม่ก็นั่งฟังกับท่านประธานนะคะท่านผู้ชมคะ แม่พิงนี่น้ำตาสิไหลเลยค่ะ โอ้ย น่าทึ่งกับลูกมากๆเลย เรียนไปเทอมหนึ่ง ลูกอธิบาย ลูกสามารถตอบได้ อันนี้เฮ็ดอีหยัง เล่าเป็นช็อตๆ โอ้ย แม่ได้ฟังแล้วน้ำตาสิไหลค่ะท่านผู้ชมคะ ดังนั้นแม่พิงอยากจะบอกว่าบ่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ เกี่ยวกับการเรียนของเด็กๆของลูกๆที่สิมาเรียนที่แคนาดานะคะท่านผู้ชมคะ แม่พิงรับรองได้ว่ามันดีอีหลี แล้วก็การเอาใจใส่ของคุณครูนี่สุดๆอีหลีค่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือว่าดีมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ อยากใช้คำว่าเกินคาดค่ะท่านผู้ชม แม่พิงอยากสิเสริมเติมนิดนึงนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะท่านผู้ชมคะ บ่มีการจ่ายเงินเลยจักบาท ค่าทงค่าเทอม ค่าเก็บพิเศษอีหยังนอกรอบบ่มีค่ะท่านผู้ชม ที่คุณจ่ายนั่นก็คือภาษีนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ที่เราจ่ายภาษีให้กับประเทศนั่นล่ะค่ะ นั่นคือค่าใช้จ่ายค่ะ เสริมนิดนึงนะคะ สำหรับเด็กๆที่ไปโรงเรียนในแต่ละมื้อนะคะ พ่อแม่จะต้องเตรียมกับข้าวกลางวันไปให้ลูกกินทุกมื้อนะคะท่านผู้ชมคะ และน้ำดื่ม ส่วนน้ำดื่มนั้นจะเตรียมไปก็ได้ ไม่เตรียมไปก็ได้ น้ำดื่มมีที่โรงเรียนนะคะ แต่แม่พิงก็ย้านน้ำมันบ่สะอาดเนาะ แม่พิงก็เตรียมให้ลูกๆไปโรงเรียนทุกมื้อค่ะท่านผู้ชมคะ ถามว่าการแต่งกายไปโรงเรียนยังไง ที่นี่ไม่มียูนิฟอร์มนะคะท่านผู้ชมคะ ใส่ชุดอิหยังไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ แต่พอถึงหน้าหนาวนะคะท่านผู้ชมคะ คุณจะต้องมีเสื้อผ้ากันหนาวไปเองนะคะ ใส่ไปโรงเรียนเองค่ะ หมายเหตุนิดนึงนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าพายุเข้าหนักๆนะคะ มื้อใดทางโรงเรียนเขาก็สิแจ้งว่า ถ้าผู้ใดขึ้นรับรถรับส่งนักเรียนนะคะท่านผู้ชมคะ บางวันรถรับส่งนักเรียนเขาก็สิบ่วิ่งบ่ทำงานค่ะ เฮาต้องไปส่งลูกๆเองนะคะ ขอสรุปข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนในรัฐออนแทรีโอ แคนาดานะคะท่านผู้ชมคะ มีสองแบบก็คือแบบ Public School เป็นโรงเรียนรัฐนะคะ และโรงเรียนในเครือคาทอลิกค่ะท่านผู้ชมคะ ลูกๆบ่สามารถที่จะไปเรียนโรงเรียนคาทอลิกได้นะคะ ถ้าบ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกค่ะท่านผู้ชมคะ ดังนั้นพ่อแม่ลูกจะต้องนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกค่ะ ถึงจะไปเรียนโรงเรียนในเครือของคาทอลิกได้ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือไม่มีค่าเทอมค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะท่านผู้ชมคะ ก็คือตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 เรียนที่ Public School หรือโรงเรียนในเครือคาทอลิกได้นะคะท่านผู้ชมคะ ส่วนม.4 ถึงม.6 นะคะ ก็จะเรียนโรงเรียนอีกที่หนึ่งนะคะ เรียกว่า High School ค่ะท่านผู้ชมคะ